สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิป Checklist เตรียมพร้อมก่อนที่ patch ใหม่ประจำสัปดาห์ Elizabeth จะเข้านะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยดีกว่า ว่ามีอะไรที่เพื่อนๆต้องทำบ้างนะครับสำหรับตอนนี้นะ อย่างแรกสุดนะครับสำหรับเพชร Payback ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะขยายเวลาเพื่อนๆไปจนถึงวันที่ 1 เดือน 5 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องรีบใช้เพชรนะ แล้วก็อย่างที่ 2 กิจกรรมหลัก 7 หายนะนะครับของการ Update ครั้งนี้ ก็กำลังจะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่มันแจกทั้งเพชรแล้วก็ทรัพยากรถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาเคลียร์ดันเลยสักรอบเดียวเนี่ยเริ่มวันนี้ก็ยังสามารถเคลียร์ได้ทันอยู่นะครับเพราะว่าวันหนึงเนี่ยมันจะสามารถลงได้ทั้งหมด 2 ด่านด้วยกัน ก็ถ้าลงวันนี้กับลงพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเคลียร์ได้หมดนะครับทั้ง 3 ด่านนะของทั้ง 3 บอสเลยนะครับส่วนสูตรแลกเปลี่ยนของกิจกรรมเนี่ยใครที่ไม่ได้ขยันลงเนี่ยอาจจะแลกของได้ไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกแลกนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับยังไม่มี costume เหล่าเจ็ดหายนะนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้แลกไว้ก่อนนะเพราะว่า costume เหล่านี้เนี่ยมันเป็น costume limited นะครับที่สำคัญมันเป็นระดับ UR เลยนะครับรวมไปถึงแพ็กการ์ดสุดพิเศษของ7หายนะด้วยนะซึ่งอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีเซตมาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นควรจะแลกไว้ก่อนนะครับจะดีที่สุดนะในโซนพัฒนาเพื่อนๆสามารถแลกของที่ต้องการได้เลยนะครับใครขาดทรัพยากรอะไรนะครับก็แลกตามที่ขาดได้เลยนะซึ่งทรัพยากรของอีเวนต์นี้บอกเลยว่ามันโคตรคุ้มเพื่อนๆเนี่ยผมก็แลกเกือบครบหมดแล้วนะครับ และคอนเทนต์ต่อมา การก่อสร้างฐานลับกอกแก๊กเพิ่มเติมของเหล่า7หายนะนะครับอันนี้เนี่ยก็จะหมดเหมือนกันเพื่อนๆหลังจากการ Update นะครับใครที่ยังไม่ได้แลกรางวัลนะครับอย่าลืมมาแลกกันด้วยนะบอกเลยว่าของรางวัลอันนี้เนี่ยก็ดีไม่แพ้กับคอนเทนต์เมื่อสักครู่เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถแลกได้ครบนะครับผมก็แนะนำให้เลือกแลกในส่วนของ costume ก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีนะมันจะอยู่ในโซนของคามิล่านะครับ roxy แล้วก็ eastin นะครับจะเป็น costume ของลิเลียระดับ UR นะครับ ส่วนอีกหนึ่งอันที่ไม่ควรพลาดเนี่ยก็คือ ในส่วนของน้องวาเลนติเพื่อนๆจะมีแพ็กการ์ดพิเศษของ7หายนะนะครับอีก1ใบอยู่ตรงนี้ด้วยนะและสำหรับทรัพยากรที่เด็ดที่สุดของคอนเทนต์นี้นะครับรู้สึกว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ที่ใครนะครับมันเพื่อนๆจะสามารถเลือกรับวัสดุอัปเกรด costume ได้นะครับสูงสุดถึง240ชิ้นเลยเพื่อนๆซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่แจกวัตถุดิบอัปเกรด costume นะครับเยอะที่สุดแล้วนะเอาจริงสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับที่ผมว่าเขาแจกเยอะๆเนี่ย เพราะผมคิดว่าในช่วงปลายเดือนของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือว่าต้นเดือนหน้าของเซิร์ฟเรานะครับมันน่าจะเป็นกิจกรรม collabo ที่จะถูก Update เข้ามานะก็ใครที่ไม่รีบนะครับแล้วกะจะเปิด collabo อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้หมดนะครับตอนที่ collabo มาเพื่อนๆจะได้มีทรัพยากรเอาไว้ใช้อัปเกรดรวมไปถึงปลดตัวละครที่อยากจะเล่นกันได้แบบทันทีนะและอีกคอนเทนต์ที่หลายคนอาจจะลืมนะครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในหน้าแรกนะครับเราจะต้องมาดูที่หน้าต่างกิจกรรมตรงนี้ครับนั่นก็คือกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านเพื่อนๆอันนี้เนี่ยอย่าลืมไปบริจาคกันด้วยนะครับซึ่งระยะเวลาของกิจกรรมนี้เนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะมันเหลืออีกประมาณ5วันกว่าๆนะครับแต่ถ้าใครที่ดูคลิปผมแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำเลยดีกว่านะเพราะถ้าปล่อยไว้ผมว่าโอกาสลืมน่าจะสูงมากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ และสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับในส่วนของกิจกรรมต่อสู้ของสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีถึง2อันเลยนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะเพราะว่าของรางวัลรอบนี้ที่ได้เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับมันจะเป็นสร้อยคอนะในส่วนของกีฬานะครับส่วนของยอมุนการผู้ขับกับงูเนี่ยจะได้ในส่วนของหินเสริมพลังนะครับและถ้าเพื่อนๆทำ achievement ครบก็จะสามารถรับเพชรเพิ่มเติมได้2เม็ดด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยนะครับมาเริ่มทำวันนี้ก็ยังทันที่จะสามารถรับเพชรเพิ่มเติม4เม็ดได้อยู่นะต่อมาสำหรับส่วนของตู้ Gacha Roxy เนี่ยยังไม่หมดเวลาเพื่อนๆมันจะหมดอีกทีนะครับก็วันที่1เดือน5เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องรีบก็ได้นะยังมีเวลาให้ตัดสินใจอยู่นะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่ว่าจะเปิดน้อง Roxy ไหมแล้วปลายเดือนจะมี collabo เข้ามาจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็แนะนำให้รอไปก่อนได้นะครับเพราะถ้า collabo มาเนี่ยผมคิดว่า โอกาสที่ไททันมันจะมาเนี่ยคือสูงมากเพื่อนๆแล้วถ้าไททันมาเนี่ย นั่นหมายความว่าเผ่าที่จะได้รับการอัปเกรดมันก็คือเผ่ามนุษย์นะครับแล้ว Roxy ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว buff เผ่ามนุษย์ด้วยนะถ้ามัน confirm ยังไงแล้วเนี่ยค่อยกลับมาเปิดน้อง Roxy ตอนนั้นก็ยังไม่สายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รอไปก่อนได้นะแต่ในส่วนของร้านค้าแป้งโฉมนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเวลาซื้อชุด costume นะครับอีกเพียงแค่วันกว่าๆเท่านั้นนะครับก่อนที่เขาจะเอาไปขายแบบแยกชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อเป็นเงินพร้อมแถมเพชรก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น checklist ที่เพื่อนๆจะต้องทำก่อนที่ patch ใหม่จะเข้าในวันอังคารนี้นะครับก็สำหรับตู้ Elizabeth ที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมย้ำให้เพื่อนๆอีกทีนึงตู้นี้เนี่ยผมแนะนำว่าใครที่ไม่มีน้องคิซึนะนะครับสามารถเปิดหาไว้ได้แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าความสามารถของ Elizabeth เนี่ยมันเทียบเท่ากับคิซึนะนี่ไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆซึ่งข้อดีอย่างเดียวของ Elizabeth ที่คิซึนะไม่มีเนี่ยก็คือเขาเป็นเผ่านางฟ้าครับมันไม่ทับเผ่าพันธุ์กับ Ultimate Escanor นะพอคิซึนะเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์นะครับถ้าอยากจะจับคู่ไปเล่นกับป๋าแล้วใส่ DNA ว่ายน้ำหรือว่าใส่โกเทอร์เขียวเนี่ยคิซึนะมันจะใช้ไม่ได้เพื่อนๆแต่ว่า Elizabeth ตัวใหม่คือสามารถใช้ได้นะครับแต่ความสามารถโดยรวมของ Elizabeth ตัวใหม่เนี่ยเอาจริงคือถ้าเทียบกับตัวละครที่ออกมาในช่วงนี้นะ ผมให้คะแนนแบบต่ำมากเพื่อนๆในรอบเดือน2เดือนที่มีตัวละครออกมาเลยก็ว่าได้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับและสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かし。